ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> สมาชิกที่ติดตามชมคลิปธนาทัวร์ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ พอดีไม่สบายนิดหน่อยก็นี่แหละก็คือ ล่าสุดก็จะมีข่าวคราวนะครับความเคลื่อนไหวของ ลาวนิดหนึ่งนะก็คือ นายกลาวเครื่องบินตก <laughs> อย่างนั้นนะ นายกลาวเครื่องบินตกแต่ประชาชนกลับเฮนะ ประชาชนของลาวนี่กลับเฮกลับดีใจมันหมายความว่าไงครับ นายกลาวเครื่องบินตกแต่ดวงแข็งนะครับนายกรัฐมนตรีลาว นายกลาวและคณะรัฐมนตรีรวมเจ็ดท่าน ไปเมืองท่าแขกไปเปิดงานอาหารแห่งหนึ่งที่เมืองท่าแขกแต่ ดวงแข็งนะครับอ่า ก็รอดชีวิตกลับมาคนเฮเลยนะ <laughs> คน คนลาวเฮเลยผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนลาวต้องไปเฮด้วยนะ อย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับคนลาวเนี่ยก็ ก่อนที่เราจะมาพบกับรายละเอียดนะครับก็เราก็มาพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนก็คือ YouTube Premium นะครับ สมัคร YouTube Premium ดู YouTube ฟรี โดยไม่มีโฆษณานะครับหรือจะดูดู YouTube ฟรีหนึ่งเดือนก็ได้อยู่ในสมัครเข้าไปนะครับใน YouTube Premium นะครับเข้าไปสมัครใช้งานใช้งานฟรีหนึ่งเดือนนะครับ ดูฟรีไม่มีโฆษณาหนึ่งเดือนก็ได้หรือจะสมัครเป็นรายเดือน เดือนละสี่สิบเก้าบาทร้อย อ่า ร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือสามร้อยกว่าบาทรายปีก็มีหลายหลายรูปแบบนะครับก็ฝากไว้ YouTube Premium อันนี้นะก็นี่แหละ เราเข้ามาดูในส่วนของนายกลาวดวงแข็งนะครับนายกรัฐมนตรีลาวและคณะรัฐมนตรีรวมเจ็ดท่าน ไปภารกิจเปิดงานอาหาร ที่เมืองท่าแขกนะครับ เมืองท่าแขกก็อยู่ทางไหนครับอยู่ทาง ทางฝั่งนครพนมนั่นแหละนะครับเมืองท่าแขกก็มาจากเวียงจันทร์ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะก็คือใบพัดหักว่าอย่างนั้นนะ ใบพัดหักนักบินนะครับ ควบคุมเครื่องลงจอดได้ landing ลงทุ่งนาได้อย่างปลอดภัย ก็คือได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยก็คือ หักก็คงจะ หักไม่เยอะหรอกนะครับอันนี้นะ ก็โพสต์นี้นะครับก็เกิดขึ้นจากไหนครับก็เกิดขึ้นจาก โพสต์นี้ก็มาจากอะไรครับนี่แหละ จากโพสต์ของ นายอันนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็คือนาย นายสอนชัยนะท่านชื่อนายสอนชัยนะครับที่ไปภารกิจนี่แหละ ภารกิจไอ เปิดงานอาหารเนี่ยครับก็โพสต์นี้ก็ มาจากโพสต์ของนายโจเซฟนายโจเซฟก็ออกมาโพสต์นะนายโจเซฟออกมาโพสต์นะครับโพสต์นี้นั่นเองก็นายโจเซฟก็ออกมาโพสต์นะครับ นายโจเซฟนะครับอัครวงศ์นะบอกโพสต์ว่ายังไงครับนายโจเซฟบอกว่าข่าวดีว่างั้น <laughs> นายโจเซฟที่ลาวบอกข่าวดีว่างั้น ที่ว่ายนต์กองทัพอากาศก็คือเครื่องบินนั่นแหละ ข่าวดีข่าวดีเออยนต์กองทัพอากาศลาวมีปัญหา ใบพัดหักว่างั้นกลางอากาศแต่ นักบินสามารถข่าวดีหรือข่าวด่วนนะเนี่ยข่าวดีหรือข่าวด่วนนะ <laughs> ก็บอกว่านักบินสามารถบังคับเครื่องลง เอ่อลงจอดมาได้เอ่ออย่างหวุดหวิดว่างั้นเอ่อ เอ่อยนต์ อะไรนะยนต์บิน เอ่อไปเมืองท่าแขกก็คือไอ้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ไปเมืองท่าแขกว่างั้น มีผู้ตำแหน่งสูงหลายคนนะก็ใน ในเครื่องบินลำนี้เที่ยวนี้ก็มีผู้ตำแหน่งหลายคน ลักษณะนั้นแต่เรื่องนี้ทางการลาวปิดข่าวไว้ว่าอย่างนั้นนะแกก็นายโจเซฟ ก็ได้ออกมาพูดนะครับนายโจเซฟก็ได้ออกมาพูดนี่แหละว่าเออ ทางการลาวปิดข่าวไว้อะไรประมาณนั้นนะนี่ก็ถือว่าเป็น คือว่านายคนลาวบางส่วนบางกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลก็เฮดีอกดีใจนะ ลักษณะนั้นก็ไม่อันนี้ก็บอกว่ารัฐบาลไม่ออกมาชี้แจงอะไรเลยว่างั้นนะอันนี้ก็ ก็คือโพสต์ของนายโจเซฟที่เอามาโพสต์เรื่องราวเหล่านี้นั่นเองก็คือ สาเหตุทำไมครับทำไมเครื่องบินถึงตกสังเกตช่วงนี้เลยนะลาวนี่มีปัญหาเยอะนะ ดวงดาวปีหกเจ็ดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ นะครับสำนักงานของรัฐมนตรีนะไฟไหม้ห้องคอมพิวเตอร์เสียหายก็เป็นครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งที่สองก็คือเครื่องบินฝึกของลาวตกอันนี้นะครับ เครื่องบินของฝึกของลาวตก มีนักบินเสียชีวิตสองท่านสองนาย และล่าสุดก็คือเครื่องบินคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเจ็ดท่านเนี่ยนะครับ ไปเปิดงานเมืองท่าแขกแล้วเกิดอุบัติเหตุ ใบพัดหักนะครับ เครื่องเสียการทรงตัวแต่ยังควบคุมได้อยู่ลงควบคุมเครื่องลงกลางทุ่งนาอันนี้นะ ลักษณะนั้นนะครับ ก็หมายเลขอะไรครับเครื่องยนต์ลำนี้ก็น่าจะเป็น เครื่องยนต์หมายเลขศูนย์สามแปดหรือเปล่านะก็จะเป็นหมายเลข สามสี่ศูนย์แปดหกอ่าก็จะมีศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดหกเรียงกันไป สามสี่ศูนย์แปดสี่ สามสี่ศูนย์แปดห้า สามสี่ศูนย์แปดหกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเรามาดูแล้วเพราะอะไรครับสาเหตุเพราะว่าหนึ่งนะผมว่า เครื่องบินล้าสมัยละหนึ่งแหละเครื่องบินล้าสมัยสองอายุการใช้งาน มันเกินชั่วโมงเช่นใบพัดเนี่ย ใบอายุการใช้งานเมื่อถึงครบอายุกำหนดแล้วจะต้องเปลี่ยนใบใหม่ไง ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะมีรอยร้าวนะครับใบพัดเครื่องบินทุกรุ่นทุกอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีลายแตกลายงานะเออไอใบพัดเนี่ยมันแตกมันร้าวได้นะครับเพราะนั้นเมื่อครบชั่วโมงมันยังใช้มาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีอ่ะต้องมีการเปลี่ยนใบพัด เพราะฉะนั้นลาวก็จะต้องทำการลิงก์กับบริษัทผู้ผลิตอย่างนี้นะครับเพื่อทำการเปลี่ยนใบพัด ไม่ว่าจะเป็นเช็คเครื่องยนต์เอ่ยเปลี่ยนใบพัดเอ่ยเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นมี่เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม ไอ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองเป็นรุ่นตั้งแต่สหภาพโซเวียตรุ่นนี้นะครับผลิตมานานแล้วซื้อมาตั้งแต่ปีโน่นเลยปีสามสอง สามสาม ก็มาเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วใช้งานมานะครับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มีอายุใช้งานอยู่สี่สิบปีนะครับ ผู้มาถึงกลางทางแล้วล่ะนะแต่เครื่องอาจจะยังได้โครงสร้างบางส่วนแต่ใบพัดมันหมดอายุไปแล้วไงเออแสดงว่าเครื่องนี้ใบพัดหมดอายุไปเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นมันเริ่มแตกลายงา พอมาเลยครับพอมาขึ้นบินน่ะนะครับจังหวะ flight เนี้ยเกิดอุบัติเหตุ flight เนี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ใบพัดหักไง อ่าใบพัดหักเสร็จแต่มันก็ยัง control เครื่องได้อยู่นะมันก็ยังประคองเครื่องมาได้อยู่อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องบินมันมีสภาพเก่านั่นเอง สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเกิดจากหนึ่ง อุปกรณ์ใบพัดมันหมดอายุการใช้งานมันแล้วกองทัพอากาศลาวไม่มีการ maintenance ไม่มีการบำรุงรักษารอบ อายุการใช้งานของมันให้ตรงให้เต็ม ให้ตรงไปตามมาตรฐาน เพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยเกิดรอยร้าวใช่ไหมล่ะครับมันเกิดรอยร้าวมันถึงแตกนะ มันไม่มีนกไปบินชนไม่มีไม้ไปไปชนไม้แล้วเพราะมันบินอยู่กลางอากาศ มันตัดอากาศตัดลมใช่ไหมล่ะครับลักษณะนั้น ช่วงที่เกิดอากาศหนาแน่น นะครับเพราะนั้นเกิดอากาศหนาแน่นมันก็รอยร้าวความต้านทานใบพัดมันก็จะ ทำงานหนักกว่าเดิมหน่อยใช่ไหมครับลักษณะนั้นการบินหน้าหนาว มันจะเกิดอากาศหนาแน่นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นใบพัดที่มันหมดอายุการใช้งานเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ อ่าแตกร้าวหรือเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ได้ ซึ่งในลาวเนี่ยนะครับมีเครื่องบินรุ่นนี้ซื้อมาจากเอ่อซื้อมาจากสหภาพโซเวียตรุ่นยุคยุคสหภาพโซเวียตนะรุ่นเนี่ย ไอ้ เอ็ม ไอ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับซื้อมาสี่ลำ ตกไปแล้วสองลำนะครับไอ้รุ่นเนี้ยตกไปแล้วสองลำนะ ลงทุ่งนาไปแล้วสองลำนะครับ ครั้งแรกเสียชีวิตทั้งหมดครั้งที่สองลงทุ่งนา ปลอดภัยครั้งที่สามก็เนี่ยนะอุบัติเหตุเป็นเป็นถือว่าเป็นครั้งที่สามในรอบไล่เลี่ยกันเลยนะ เออตั้งแต่ปีนู่นเลยปี ไล่มาเลยสามเจ็ด สามแปดขึ้นมาก็เป็นมีอุบัติเหตุแล้วเห็นไหมครับเพราะนั้นแสดงว่าซื้อต่อมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ซื้อมือหนึ่งก็ได้ โซเวียตอาจจะใช้งานมาแล้ว ยี่สิบ ปี แล้วมาขายให้ลาวต่อถูกต้องไหมครับหลังจากนั้นลาวก็เขาก็มาทำสีใหม่แล้วก็เอามาใช้งานเป็นเครื่องบินมือสองก็ได้ เพราะซื้อมาสี่ลำ เพราะลาวคงไม่สามารถจะซื้อมือหนึ่งได้เพราะนั้นผมคิดว่าไอ้สี่ลำเนี้ยน่าจะเป็นเครื่องบินมือสองซึ่งอายุของอุปกรณ์ต่างๆมันเริ่มหมดแล้ว อ่าพอมันหมดปั๊บเนี่ยเอามาใช้อีกยี่สิบปีก็ถือว่าสุดๆแล้วใช่ไหมครับมันก็เต็มพิกัดแล้วไงเพราะมันไม่ใช่เครื่องบินลำใหม่ไงมันผ่านอายุผ่านการใช้งานมาแล้วยี่สิบปีสิบปีอย่างเงี้ย แล้วก็มาขายเป็นมือสองให้ลาวสี่ลำอย่างเงี้ย มันก็เลยเมื่อมาถึงลาวแล้วมันก็เลยกลายเป็น อายุต่างๆมันต้อง maintenance เพราะนั้นลาวก็มีนโยบายอยู่นะว่าจะจะติดต่อกับ บริษัทต่างๆบริษัทในโซเวียตมาดูแลบำรุงรักษาแต่ไม่รู้ว่าดำเนินการไปถึงไหนจนล่าสุดตกไปสามลำแล้ว ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่หนึ่งลำนะตอนนี้ ไอ้เครื่องบินรุ่นนี้น่าจะเหลืออยู่หนึ่งลำนะผมไม่มั่นใจข้อมูลนะแต่มันตกไปแล้วล่ะนะครับลักษณะนั้น สำหรับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับเออก็ถือว่านี่แหละ ก็นี่แหละก็คือมีมี่รุ่นหนึ่งเจ็ดเนี่ยแหละ เอ็ม ไอ สิบเจ็ดเนี่ยเหลืออยู่ในลาวสี่ลำน่ะอ่าก็ ใช้งานมายี่สิบกว่าปีแล้วอ่าแต่ก่อนหน้านั้นก็คงใช้งานในสหภาพโซเวียตมาเป็นยี่สิบปีเหมือนกัน เครื่องบินก็มีอายุประมาณสักสี่สิบปี ก็มีสามศูนย์แปดสี่ สามศูนย์แปดห้า สามศูนย์แปดหก ไอ้รุ่นที่ตกนี่ก็คือล่าสุดก็คือสามศูนย์แปดหก แต่ตกไปแล้วหลายลำนะครับเออตกไปแล้วหลายลำนะ อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นี่แหละ อันนี้คือในส่วนของเครื่องบินของลาวเพราะฉะนั้นน่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ ก็มีการติดต่อกับบริษัทอของ นะครับอของรัสเซียให้มาซ่อมบำรุงกันอยู่นะเนี่ยนะครับหลังจากข้อมูลเนี่ยก็ไม่เคยไปติดต่อมาอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาได้มีการ maintenance หรือเปล่านะครับ เมื่อปีสามเก้าอ่านะครับเมื่อปีสามเก้า อ่าสหรัฐอ่าประเทศลาวได้ซื้อ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เนี่ยที่ผลิตในยุคสหภาพโซเวียต ก็คือซื้อเมื่อปีสามเก้านั่นเองนะเครื่องลำนี้นะครับ โซเวียตสิบสองลำปัจจุบันเหลือใช้อยู่ใช้งานได้ไม่กี่ลำปัจจุบันนี้ก็สี่ลำแล้วก็เหลือลำเดียวแล้วนะ ลักษณะนั้น มีการเซ็นสัญญาครั้งนี้ก็เพื่อการซ่อมบำรุงฮอที่เหลืออยู่จำนวนสี่ลำเออก็เหลืออยู่สี่ลำ เป็นเวลาสี่ปีซึ่งได้แก่ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด หนึ่ง บี จำนวนสองลำกับ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ใช้งานอเนกประสงค์อีกสองลำ โดยจะมีการอัปเกรดเป็น เอ็ม ไอ สิบเจ็ด หนึ่ง บี อะไรประมาณก็อันนี้ก็คือ การติดต่อที่เขามา maintenance แต่ล่าสุดก็อย่างว่านะครับผมว่าปัจจุบันนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งลำนี่แหละนะอันนี้นะในปัจจุบันนี้นะครับไม่มั่นใจนะแต่ว่า ข้อมูลในนี้ก็ อันนี้อุบัติเหตุครั้งก่อนเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมก็มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมี่เนี่ยนะครับ บินขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ในการสับเปลี่ยนกองกำลัง ตอนนั้นนะมีลมกรรโชกแรง จนนักบินไม่สามารถบังคับเครื่องได้ก็ตกตรงนั้นนะเมื่อปี เมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมโน่นละปีผ่านมาหลายปีผ่านมาปีสองปีนะครับก็ตกไปรอบหนึ่งแล้วนักบินก็ตัดสินใจลงจอดฉุกเฉินได้ในในไร่กลางทุ่งนาอันนั้นก็ อันนั้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ก็สองครั้งเลยนะครับไอ้รุ่นเนี้ยไอ้รุ่นมี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่รุ่นเก่าเพราะว่ามันน่าจะปลดระวางได้แล้วล่ะในรุ่นนี้นะ ผมเห็นก็ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กผมก็เห็นแล้วไอ้เครื่องบินรุ่นเนี้ย เอาเมื่อประมาณสักห้าสิบปีก่อนผมก็เห็นลาวบินรุ่นนี้กันอยู่นะ เห็นลาวบินกันแล้วตั้งแต่ผมอยู่ปสองปสามปสี่ปห้า เดี๋ยวนี้มันผ่านมาตั้งสี่สิบปีแล้วผมก็ยังเห็นลาวบินรุ่นนี้เหลืออยู่สี่ลำเห็นตัวตกไปหนึ่ง สอง สามลำแล้วเหลืออยู่หนึ่งลำนะ ลักษณะนั้นเพราะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าสมควรที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะก็จัดงบประมาณไปนะครับรัฐบาลนะ จัดงบประมาณไปก็อาจจะซื้อมือสองก็ได้นะสักเพิ่มสักลำสองลำมาสำรองไว้นะครับ ให้คณะรัฐมนตรีได้นั่งไปให้ไม่งั้นก็ เมนเทรนมันหน่อยนะเปลี่ยนใบพัด เอาช่างมาตรวจเช็คดีๆนะครับว่าอายุการใช้งานต่างๆมันหมดสภาพไปหรือยังไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีต่างๆมัน ทันสมัยมันตรงกับความปลอดภัยในยุคปัจจุบันไหม ลักษณะนั้นนะครับเอาก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ คอมเมนต์ก็มีอยู่ก็ทุกคนก็ต่างเสียใจดีอกดีใจก็มี คอมเมนต์ของคนลาวก็บอกว่าดีใจนะเออ ลักษณะนั้นเห็นเครื่องบินรัฐบาลตกก็ดีอกดีใจกันผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนลาวไปเป็นอย่างนั้น ดีใจกัน คอมเมนต์ต่างๆโดยส่วนใหญ่ก็ดีใจเอ่อที่เครื่องบินตก บางคนก็บอกเสียใจที่เครื่องบินพังก็มีนะเออโอ้เสียดายเสียดายอย่างนี้ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยห่วงรัฐมนตรีของตนเองนะอันนี้คนลาว ลักษณะนั้นนะครับก็เอา สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ